สถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถในการเดินทาง อาจจะมีความกังวลกันไม่น้อย ในการที่รถของเราต้องลุยน้ำสัญจรไปมาเจอน้ำท่วมสูงบ้างท่วมต่ำบ้าง วันนี้เอก็เลยมาแนะนำวิธีการประเมินสถานการณ์และดูแลรถยนต์หลังจากลุยน้ำท่วมกันมาให้หลายๆคนได้เตรียมความพร้อม ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อท่านขับรถเจอน้ำท่วมท่านต้องทำอย่างไรนะคะมาฟังกันเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะท่านต้องสังเกตก่อนนะคะกับสถานการณ์ของน้ำที่มันท่วมอยู่นะคะว่าระดับที่น้ำท่วมเนี่ยค่ะมันท่วมขนาดไหนนะคะลำดับที่หนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าน้ำท่วมอยู่สักประมาณยี่สิบเซนนะคะหรือประมาณเท่ากับข้อขาของเรานะคะนั่นคือระดับที่ปลอดภัยไม่ว่าท่านจะขับรถเก๋งเอ่ยหรือว่าขับรถกระบะเอ่ยนะคะสามารถที่จะขับขี่ไปได้อย่างปลอดภัยนะคะต่อให้แม้กระทั่งมีรถที่ขับสวนเรามามีน้ำกระเซาะเข้ามานะคะมันก็ยังถืออยู่ในระดับที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะและก็ต่อไปค่ะสองนะคะต่อมาค่ะถ้าระดับน้ำอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะน้ำท่วมสูงอยู่ที่ประมาณสัก หัวเข่านะคะหรือว่าหน้าแข้งค่ะกรณีนี้รถเก๋งนะคะจะไม่สามารถลุยน้ำได้แล้วเนื่องจากว่าท่อไอเสียจะจมอยู่ใต้น้ำเกือบตลอดเวลาอาจทำให้น้ำเข้าไปและส่งผลให้เครื่องยนต์ดับได้นะคะแต่ถ้าท่านมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องลุยฝ่าน้ำท่วมไปในระยะอันสั้นๆก็สามารถขับผ่านไปได้ค่ะแต่ว่ามีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาตามมาในภายหลังนะคะในส่วนของรถกระบะเอยและก็รถบรรทุกนะคะขนาดใหญ่น้ำท่วมสูงระดับอยู่ไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตรยังคงสามารถวิ่งผ่านไปได้นะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะหรือถ้าเป็นระดับน้ำอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะน้ำท่วมสูงขนาดนี้ก็คงจะอยู่เหนือประมาณหัวเข่านะคะก็ถือว่าจะเป็นอันตรายกับรถเก๋งทุกรุ่นค่ะเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันจะท่วมเข้าท่อไอเสียและไหลเข้าท่วมบริเวณด้านในตัวรถแม้กระทั่งรถกระบะก็ยังมีความเสี่ยงที่อันตรายที่น้ำจะท่วมเข้าในห้องเครื่องได้เช่นกันซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อคลื่นน้ำให้กระทบใต้ท้องรถ และเป็นอันตรายกับรถยนต์ได้ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นระดับน้ำนะคะที่เกิน หกสิบ เซนติเมตรเป็นต้นไปแล้วรถทุกประเภทค่ะงดเลยนะคะงดวิ่งผ่านไปเลยนะคะรวมถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ด้วยเนื่องจากว่าระดับน้ำมีความสูงมากอาจทำให้น้ำไหลเข้าท่อไอเสียและกรองอากาศระบบต่างๆได้ง่ายและก็เป็นอันตรายกับตัวรถและเครื่องยนต์ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาหลายอย่างที่ตามมาได้นะคะหากท่านประเมินแล้ว รถของท่านไม่สามารถลุยน้ำไปได้แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะและถ้าเกิดว่าท่านลุยน้ำไปนะคะอันนี้พูดก่อนนะคะว่าถ้าเกิดท่านลุยน้ำไปแล้วอยู่ดีๆรถน็อกหรือว่าดับไปเลยนะคะ เคลมประกันได้นะคะท่านทุกคนนะคะสามารถที่จะเคลมประกันได้นะคะในกรณีที่รถท่วมนะคะและเครื่องยนต์ดับนะคะเครื่องยนต์น็อกมีปัญหานะคะทุกอย่างเลยอันนี้ท่านสามารถเคลมประกันภัยน้ำท่วมได้นะคะมันคืออุบัติเหตุทางภัยพิบัติทางธรรมชาตินั่นเองนะคะอันนี้สามารถที่จะเคลมประกันภัยได้ด้วยนะคะแต่อย่าลืมนะคะถ้าจะเคลมประกันภัยนะคะท่านควรจะต้องมีกรมธรรม์เลขที่กรมธรรม์อยู่ในตัวท่านรถเกิดเหตุทันทีแจ้งประกันภัยทันทีนะคะรู้เรื่องและข้อสำคัญถ้าเกิดประกันภัยยังไม่มาวิดีโอมือถืออะไรต่างๆที่เรามีนะคะเก็บรูปภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอเอาไว้ด้วยนะคะค่ะ หรือหากท่านมีความจำเป็นนะคะต้องลุยน้ำจริงๆแล้วมาดูเคล็ดลับกันนะคะว่าควรจะทำอย่างไรนะคะสำหรับที่ว่าขับแล้วเราเจอสถานการณ์น้ำท่วมแล้วเราจะต้องลุยไปนะคะอันดับแรกนะคะท่านต้องปิดแอร์ตัวรถยนต์ของท่านก่อน เหตุผลที่เราต้องอาปิดแอร์นะคะก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดแอร์เอาไว้เนี่ยพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำเนี่ยจะทำงานซึ่งถ้าหากน้ำท่วมขึ้นมาพัดลมเนี่ยก็จะพัดให้ น้ำเนี่ยกระจายเข้าไปทั่วห้องเครื่องเลยจึงเป็นสาเหตุให้รถยนต์ดับหรือ เร็วร้ายกว่านั้นก็เกิดทำให้ไฟฟ้าช็อตนะคะเพราะว่ามันก็จะดูดพวกสิ่งสกปรกภายในน้ำนะคะพวกเศษใบมงใบไม้เศษกระดงกระดาษหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็ตีกระจายไปทั่วห้องเครื่องของท่านเลยค่ะอาจจะทำให้เครื่องพังเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งถ้าเราต้องลุยน้ำท่วมปิดแอร์กันทุกครั้งนะคะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังนั่นเองนะคะอันดับแรก ปิดแอร์ค่ะนะคะอันดับที่สองต่อมานะคะนั่นก็คือท่านควรที่จะต้องใช้เกียร์ต่ำนั่นเองนะคะนี่เลยค่ะ ค่ะใช้เกียร์ต่ำนะคะซึ่งการขับรถใช้เกียร์ต่ำเนี่ยจะเป็นสภาวะที่เครื่องยนต์อาจดับได้ยากที่สุดเนื่องจากใช้รอบเครื่องยนต์อยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน รอบนั่นเองต่อนาทีค่ะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานั่นหมายถึงการใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะก็คือใช้เกียร์ low นั่นเองนะคะหรือว่าถ้าเป็นรถประเภทรุ่นใหม่ๆนะคะก็จะใช้เป็นเกียร์ M หรือเกียร์ manual นั่นเองค่ะซึ่งถ้าเกิดกรณีน้ำท่วมสูงนะคะแล้วเราต้องขับไปเนี่ยซึ่งมันจะมองไม่เห็นไหลไหลทางหรือไม่เห็นขอบเส้นของตัวถนนแล้วเนี่ย อันดับแรกท่านควรใช้รถคันข้างหน้านำทางนะคะไม่ควรที่จะนำไปเองนะคะเพราะว่ารถคันข้างหน้าถ้าเกิดเขาจะตกเนี่ยเขาก็ตกไปก่อนเราอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นอะไรนะคะแต่ถ้าไม่มีรถคันข้างหน้านำทางพยายามอยู่ในระยะกลางของตัวถนนนะคะอย่างนั้นจะดีกว่าค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้จะสำคัญมากค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านขับรถแล้วลุยไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วน้ำมันท่วมนะคะ อ่า แล้วรถน็อกรถดับเลยนะคะ อย่าสตาร์ทนะคะ อย่าสตาร์ทอีกเลยนะคะ เพราะถ้าสตาร์ทยิ่งสตาร์ทปุ๊บ มันก็จะยิ่งเป็นตัวที่ไปเร่งให้น้ำเนี่ยค่ะ มันเข้ามาในห้องเครื่องมากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ถ้ารถดับแล้วเนี่ย พยายามที่จะเข็นเข้าข้างทางเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันรถที่มันวิ่งสวนไปสวนมา แล้วก็จะยิ่งตีน้ำพัดเข้ารถเรานั่นเองค่ะ โทรเรียกประกันภัยเลยทันที หรือถ้าเป็นลูกค้า AEY Auto โทรเลยค่ะ AEY Auto พร้อมบริการท่านดูแลท่าน แล้วก็หลังจากที่ท่านลุย ผ่านสถานการณ์ของการลุยน้ำมาแล้วนะคะ แล้วรถท่านไม่มีปัญหานะคะ ก็มีวิธีดูแลต่อเพิ่มด้วยนะคะ ก็คือในกรณีขับเนี่ยก็คือขับช้าๆ และพยายามที่จะเหยียบเบรกนะคะ บ่อยๆนะคะ เป็นการระบายแล้วก็ไล่น้ำออกจากผ้าเบรกของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ท่านขับไปแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่ง ดับเครื่องทันทีแม้กระทั่งท่านจะถึงที่หมายแล้วถึงที่บ้านท่านแล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเมื่อถึงที่หมายแล้วก็ สตาร์ทเอาไว้นะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เป็นการวอร์มเครื่องไว้เพื่อไล่ความชื้นออกจากห้องเครื่องของตัวรถยนต์นั่นเองค่ะ และถ้าท่านเนี่ยลุยน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่ารถของเราจะอยู่ในสภาพพร้อมกันใช้งานไหมนะคะนำเข้ามาเช็คที่ศูนย์ของเราเลยค่ะ AEY Auto Import พร้อมให้บริการจากใจนะคะ และถ้าท่านนะคะเกิดในกรณีน้ำท่วมเหตุฉุกเฉินจริงๆรถดับเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะโทรหาประกันภัยทันทีนะคะ ประกันภัยเนี่ยจะรีบส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลท่านอย่างทันที หรือท่านสามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะกับศูนย์บริการของ AEY Auto Import ของเรานะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง แปด สอง สอง แปด นะคะ หรือจะโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือเบอร์โชว์รูมค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะคะ นอกจากโชว์รูมเราเนี่ยจะจำหน่ายรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์แล้วนะคะ ของเรายัง one stop service ด้วยศูนย์บริการของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการที่ดูแลซ่อมรถยนต์นะคะ แม้กระทั่งอู่สี หรือว่าจะทำเคลือบแก้ว หรือว่าจะตกแต่งรถยนต์นะคะ One Stop Service by AEY Auto Import นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะขับรถอย่างปลอดภัยนะคะสำหรับช่วงหน้าฝนนี้นะคะค่ะ ก็ ดูแลรถของท่านเปรียบเสมือนคนที่เรารัก นะจ๊ะ <laughs>